สาวยากจนยื่นถ้วยกาแฟให้กับคนแปลกหน้าที่เมาในคืนฝนตก โดยไม่รู้เลยว่าเขาเป็นมหาเศรษฐีที่เพิ่งถูกทิ้งที่แท่นพิธีแต่งงาน แต่เซอร์ไพรส์ที่แท้จริงคือเขาปกปิดตัวตน เพื่อใช้ชีวิตอยู่ใกล้เธอในฐานะคนธรรมดาความรักที่สร้างขึ้นบนพื้นฐานของการโกหก จะจริงใจพอที่จะเอาชนะทุกอุปสรรคที่ขวางกั้นพวกเขาหรือไม่ เรื่องราวนี้จะทำให้คุณครุ่นคิดว่าความจริงใจหมายถึงอะไรกันแน่ทุกอย่างเริ่มต้นในคืนที่โชคชะตานั้น เมื่อฝนโปรยปรายลงมาอย่างอ่อนโยนราวกับลมหายใจเบาๆในเวลา2 นาฬิกาเมืองดูเหมือนจะสลัดความเจิดจรัสตามปกติออกไปเผยให้เห็นแก่นแท้ที่แท้จริง เย็นเยือกเงียบสงบ และโดดเดี่ยวอย่างทรมานโคมไฟถนนสาดแสงเหลืองอ่อนๆลงบนทางเดินหินในสวนสาธารณะเล็กๆ ที่มีเพียงเสียงฝน และเสียงฝีเท้าที่ห่างไกลเป็นระยะระยะ เอมิลี่ห่อตัวในเสื้อโค้ทบางๆมือข้างหนึ่งกอดแก้วกระดาษที่ยังอุ่นอยู่กับกาแฟไอร้อนที่ลอยขึ้นผ่านฝาพลาสติก ให้ความอบอุ่นเล็กน้อยต่อต้านความชื้นเย็นกระดึกของเธอเพิ่งจบลงแต่ครั้งนี้เธอไม่มีเงินพอเรียกแท็กซี่ จึงเดินเท้าตัดผ่านสวนเพื่อประหยัดเงินไม่กี่เหรียญแลกกับการเดินทางไกลในความหนาวเย็นฝนไม่ตกหนัก แต่พอที่จะชุ่มฉ่ำอากาศทำให้ผมติดหน้าผากและไหล่ของเธอเปียกชื้นเธอแทบไม่สังเกตเห็น เพราะชินกับความเศร้าชื้นแฉะของค่ำคืนในเมืองแล้วเธอเดินผ่านม้านั่งในสวนที่คุ้นเคย ซึ่งครั้งหนึ่งคู่รักเคยกระซิบคำหวานต่อกัน แต่คืนนี้เธอหยุดชะงักม้านั่งตัวหนึ่งไม่ว่างเปล่า มีผู้ชายนั่งอยู่ตรงนั้นนิ่งสนิทศีรษะก้มต่ำชุดสูทสีเข้มเปียกชุ่ม และติดตัวฝนไหลจากผมลงคอเสื้อราวกับหมึกหกบนกระดาษขาวเขาไม่ขยับไม่พูดดูเหมือนรูปปั้นที่แกะสลักจากหินราวกับฝนปั้นเขาให้เกิดจากความเศร้า และทิ้งไว้ให้ยืนทน เอมิลี่เกือบเดินผ่านไปเธอไม่ใช่คนชอบยุ่งเรื่องคนอื่น โดยเฉพาะรูปปั้นในสูทที่นั่งโดดเดี่ยวใต้ฝนห่างไกล แต่หลังจากก้าวไปไม่กี่ก้าวมีบางอย่างทำให้เธอหยุดความรู้สึกสัญชาตญาณที่ละเอียดอ่อน ซึ่งเธออธิบายไม่ได้ในภายหลังอาจเป็นเพราะความโดดเดี่ยวที่แผ่คลื่นออกมาจากเขาหรือ เพราะเธอรู้ดีว่าการนั่งรอ โดยไม่มีใครสังเกตเห็นเป็นอย่างไรเธอหันกลับเดินช้าๆ เข้าใกล้เขาไม่ใกล้เกินไปพอที่จะไม่ต้องตะโกน ฉันมีกาแฟเหลืออยู่ เธอพูดวางแก้วลงบนที่ว่างข้างเขา มันไม่ร้อนแล้ว แต่ก็ยังดีกว่าน้ำฝนเขาไม่ตอบ เอมิลี่ยืนอยู่ครู่หนึ่งตัดสินใจว่า จะพูดอะไรเพิ่มไหม แต่แล้วก็แค่พยักหน้า และหันเดินจากไปเธอก้าวไปไม่กี่ก้าวเสียงของเขาก็ตามมาเสียงต่ำแหบราวกับคนแปลกหน้าที่อาจใจดีได้ขนาดนั้นเธอไม่หยุดไม่หันกลับแค่ตอบเบาๆราวกับฝนพรำ คนที่คุณรู้จักมักไม่จำเป็นต้องใจดีขนาดนั้นหรอก แล้วเธอก็เดินจากไปเธอไม่ได้ถามชื่อเขาไม่รอขอบคุณไม่หวังว่า จะถูกสังเกตเห็น แต่ถ้าเธอหันกลับเธออาจเห็นว่า เขายกศีรษะขึ้นครั้งแรกในคืนนั้นดวงตาไม่จ้องพื้นเปียกอีก แต่ตามร่างเล็กๆในเสื้อโค้ทเก่าๆที่หายลับไปหลังต้นไม้ แก้วกาแฟยังคงเก็บความอุ่นไว้เล็กน้อยมันยืนนิ่งบนม้านั่งร่องรอยของความใจดีที่ทิ้งไว้ในเมืองที่ลืมวิธีดูแลกันและกัน เช้าวันรุ่งขึ้นเมืองยังคงปกคลุมด้วยความหม่นหมองยังชื้นจากฝนร้านกาแฟที่เอมิลี่ทำงานเปิด แต่เช้าตรู่ตามปกติไม่มีใครรู้ว่า เธอกลับถึงบ้านราวตี 3ด้วยรองเท้าเปียกชุ่ม และเสื้อโค้ทเย็นเยือก แต่บางอย่างในตัวเธออ่อนโยนลงไม่ใช่ เพราะเธอช่วยคนแปลกหน้าที่เมาแต่เพราะดวงตาของเขาในที่สุดไม่มี อีกมีแต่ความเงียบเธอเช็ดเคาน์เตอร์พยายามต่อสู้กับความเหนื่อยล้า เมื่อประตูเปิดลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมเสียงระฆังเหนือประตู เธอยกสายตาขึ้นเป็นเขาชุดสูทเปียก และใบหน้าตายซากหายไป แทนที่ด้วยผู้ชายในเสื้อเชิ้ตเก่า และกางเกงยีนผมยังชื้นจากหมอกเช้าดวงตาแดงแต่ และในนั้นมีความเข้มแข็งเงียบๆของคนที่ผ่านการสูญเสีย และยังเดินต่อเอมิลี่ออกจากหลังเคาน์เตอร์ ช่วยอะไรได้ค่ะ เธอถามแม้รู้ว่าเขาไม่ได้มากินกาแฟ ผมชื่อลีโอ เขาพูดเสียงแหบผมหางานทำงานอะไรก็ได้ งานหนักๆ เจ้าของร้านผู้ชายดูร้ายวัยกลางคนส่ายหัวทันที ไม่มีเอกสารไม่มีบัตรประชาชนไม่มีที่อยู่ไม่มีงาน ลีโอไม่เถียงแค่ก้มศีรษะกุมสายกระเป๋าผ้าใบเอมิลี่เห็นในขณะนั้นไม่ใช่ความสงสารแต่บางอย่างที่เงียบกว่า ภาษาที่เงียบซึ่งเธอรู้จักดีเธอเคยมีสีหน้าแบบนั้นตอนมาถึงเมืองครั้งแรกด้วยธนบัตรยับ2ใบ และถูกปฏิเสธที่พักใหม่ๆ เขาไม่มีอะไรเลยเอมิลี่พูดอย่างหนักแน่น ดังนั้นเขาจะทำงานหนักเป็น2เท่าของคนที่มีทุกอย่างเจ้าของมองเธอแล้วมองลีโอ และในที่สุดก็พยักหน้าอย่างไม่เต็มใจ ทดลองงานไม่มีเงินเดือน1สัปดาห์ลีโอโค้งศีรษะเล็กน้อย ขอบคุณครับในวันถัดมาลีโอพูดน้อยเขารับงานที่ไม่มีใครอยากทำล้างพื้นล้างจานทิ้งขยะเรียนรู้เร็วไม่เคยบ่นแต่ครั้งหนึ่งเมื่อลูกค้าตวาดเอมิลี่เรื่องเครื่องดื่มผิดลีโอยืนนิ่งมือเอื้อมไปกระเป๋าหลังราวกับจะหยิบบัตรเครดิตแก้ปัญหาอย่างที่เคยชินแต่แล้วเขาหยุดถอนมือก้มศีรษะและขอโทษก่อนจะหยิบผ้าเช็ดโต๊ะอย่างเงียบๆในช่วงเวลานั้นบางอย่างในตัวเขาหักลงหรือเริ่มฟื้นคืนผ่านไป1สัปดาห์คืนดึกร้านเกือบว่างเปล่าฝนกลับมากลายเป็นละอองเย็นเอมิลี่นั่งงอตัวในครัวหลังกอดถ้วยชาเย็นปิดตาจากความเหนื่อยล้าลีโอเดินผ่านหยุดแล้ว กลับมาเขารินน้ำขิงอุ่นใส่แก้ววางข้างๆแล้ว นั่งตรงข้ามพวกเขาเงียบไม่ต้องเติมเต็มความเงียบคุณล้างจานเพราะอะไรเอมิลี่ถามเบาๆลีโอมองเทียนเล็กๆระหว่างพวกเขาเพราะผมไม่สะอาดเหมือนเดิมแล้วเขาตอบเธอไม่ตอบเพราะไม่เข้าใจแต่เพราะเข้าใจดีเกินไป แม่ฉันตายตอนฉันอายุ13เธอพูดเสียงเรียบพ่อไปกับผู้หญิงอื่นฉันรอดมาได้ด้วยการเก็บโต๊ะล้างจานเรียนรู้ไม่เชื่อใจใคร และไม่คาดหวังความใจดี ลีโอมองเธอครั้งแรกสายตาเข้าถึงเธอจริงๆ ผมคิดว่าผมแต่ต้องไม่ได้เขาพูด ผมมีทุกอย่างที่ฝันถึงแต่สิ่งที่หักผมไม่ใช่คู่แข่ง แต่เป็นผู้หญิงที่ผมเกือบแต่งงานด้วย เอมิลี่มองเขาเธออยากถามมากกว่านั้น แต่แทนที่จะถามเธอถามอย่างอื่น คุณเคยอยากหายตัวไปไหม ลีโอพยักหน้าช้าๆ ใช่แต่แล้วมีคนวางถ้วยกาแฟตรงหน้าผมไม่ถามไม่ตัดสินแค่ความอุ่น พวกเขานั่งในความเงียบยาวนานแต่ไม่กระอักกระอ่วนในครัวเล็กๆที่เต็มไปด้วยกลิ่นขิง และฝนระหว่างพวกเขามีบางอย่างผ่านไปไม่ใช่ประกายไฟไม่ใช่เพลิง แต่บางอย่างที่เงียบกว่ายั่งยืนกว่าราวกับถ้วยน้ำอุ่นที่เขารินไม่พูดอะไร แต่พอที่จะอยากอยู่ต่อ2 สัปดาห์หลังจากคืนฝนตกครั้งแรกเมืองยังคงเคลื่อนไหวราวกับไม่มีใครในนั้นเคยหลงหาย แต่ภายในร้านที่โทรมการเปลี่ยนแปลงเล็กๆแฝงตัวในมุมของช่วงเวลาปกติเอมิลี่ และลีโอกลายเป็นเงาที่คุ้นเคยสองคนหมุนวนรอบกันอย่างเงียบๆไม่มีใครในร้านรู้ว่า ลีโอคือใครจริงๆผู้ชายที่เช็ดโต๊ะล้างแก้ว และเลือกที่นั่งห่างจากแสงเสมอแต่เอมิลี่รู้เธอรู้ว่าเขาพับผ้าขนหนูสำหรับล้างจานอย่างเรียบร้อยอย่างไรเดินตามหลังเธอ ครึ่งก้าวเสมอตอนเดินผ่านทิ้งถ้วยชามินก่อนกับทุกครั้งอย่างที่เธอชอบ และไม่เคยถามว่าเธออยากได้ไหม ในวันช้าๆที่ลูกค้าน้อยเวลาหลังเที่ยงยืดยาวพวกเขานั่งที่เคาน์เตอร์แบ่งแซนเหลือกินกัน หรือแค่นั่งเงียบๆลีโออ่านหนังสือเก่าที่เธอทิ้งไว้ในช่วงพักเอมิลี่ฟังเสียงพัดลมต่ำๆและเสียงช้อนกระทบแก้วเบาๆค่ำวันหนึ่งในยามพลบค่ำฝนมา โดยไม่เตือนเอมิลี่ลืมเสื้อโค้ทตอนจะกลับ และเห็นมันพับเรียบร้อยที่ประตูข้างเสื้อเชิ้ตผู้ชายเธอยกสายตาลีโอยืนที่ทางเข้าถือร่มก้มศีรษะเล็กน้อยไปด้วยกัน เขาพูดเรียบๆราวกับเป็นแผนมาตลอดใต้ร่มเล็กเกินไปเอมิลี่ยืนใกล้เขาความอุ่นแผ่จากเนื้อผ้าเสื้อเขาแต่ไหล่เธอ เธอได้ยินลมหายใจเขาสอดคล้องกับจังหวะฝนครั้งแรกที่เธอปรารถนาให้ทางกลับบ้านไม่มีวันสิ้นสุดสิ่งที่อยู่ระหว่างพวกเขาไม่มีชื่อไม่มีใครพูดว่าชอบไม่มีใครพูดว่าต้องการแต่ในทุกท่าทางเล็กๆในทุกช่วงเวลาเงียบๆบางอย่างที่นุ่มนวล และยั่งยืนเคลื่อนไหวระหว่างพวกเขาราวกับลำธารใต้หินมองไม่เห็นแต่จริงแท้แน่นอนแล้วในวันที่เหมือนวันอื่นๆทุกอย่างเริ่มพังทลายมันเป็นบ่ายวันเสาร์ที่คึกคักแสงแดดสาดผ่านหน้าต่างสร้างรอยด่างบนพื้นกระเบื้องราวกับหมึกที่ยังไม่เสร็จร้านกาแฟก้องไปด้วยเสียงสนทนาหัวเราะเสียงเครื่องชงกาแฟและเสียงส้นรองเท้ากระทบหินกลุ่มผู้หญิงแต่งตัวดีเดินเข้ามาพวกเธอไม่ใช่ขาประจำน้ำหอมลอยรอบตัวกระเป๋าใบหรูหรา และรอยยิ้มครึ่งปากเปลี่ยนบรรยากาศในห้องเอมิลี่ทักทายพวกเธออย่างสุภาพปกติเธอไม่สังเกตเห็นอะไรผิดปกติ แต่ด้านหลังเคาน์เตอร์ลีโอถอยหลังเงียบๆหันหน้าหนี และกระซิบหยิบโทรศัพท์ พระเจ้าสาวๆนั่นใช่คนที่ฉันคิดหรือเปล่าดูเหมือนลีแอมคาร์เตอร์เลยผู้หญิงอีกคนหรี่ตา จริงดิ เขาถูกทิ้งที่แท่นแต่งงานแล้ว จะมาทำอะไรเสิร์ฟกาแฟในที่แบบนี้ สาวผมบลอนด์ยกโทรศัพท์รูปถ่ายหนึ่งรูปบรรทัดหนึ่งโพสต์หนึ่ง หัวใจสลายทำให้กลายเป็นบาริสเตอร์ เมืองนี้ไม่เคยไฟลุกสื่อสังคมออนไลน์ระเบิดคอมเมนต์ไหลทะลักผู้คนยืนยันใช่นั่นคือลีแอมคาร์เตอร์ใบหน้าของเขาไม่หายจากสื่อหลังงานแต่งงานที่ยกเลิก และตอนนี้ทายาทจากกรวนดิคาร์เตอร์กำลังเช็ดโต๊ะเอมิลี่ไม่เช็คโทรศัพท์ตอนทำงาน แต่พนักงานอีกคนยื่นให้เธอตอนพักชั่วครู่แค่เหลือบมองนั่นพอแล้วลีโอ ผู้ชายที่ล้างพื้นและล้างแก้ว และชงชาขิงให้เธอตอนเธอเหนื่อยเกินกว่าจะขยับผู้ที่เดินส่งเธอกลับบ้านใต้ฝนผู้ที่ครั้งหนึ่งพูดว่า ผมไม่สะอาดเหมือนเดิมแล้ว เธอยกสายตาลีโอยืนที่เคาน์เตอร์กุมผ้าขนหนูสายตา จับจ้องพื้นแสร้งทำเป็นไม่ได้ยิน แต่เธอรู้ว่าเขารู้เอมิลี่ไม่ตอบโต้ไม่ถามไม่เค้นความจริงเธอกลับไปหาลูกค้ายิ้มตอนที่คาดหวังพยักหน้าตอนที่ต้องการราวกับคนที่ไม่สังเกตเห็นว่าโลกของเธอเพิ่งเลื่อนไหลคืนนั้นหลังปิดร้านเมื่อร้านว่างเปล่าเอมิลี่ยืนในครัวพับผ้ากันเปื้อนอย่างเงียบๆลีโอเดินเข้ามาไร้เสียง ผมควรบอกคุณก่อนเขาพูด ผมไม่อยากโกหกผมแค่อยากหายตัวไปสักพักใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์และคุณเป็นส่วนที่ผมไม่คาดคิด เธอหันหน้าดวงตาเยือกเย็นแต่สงบในนั้นไม่มีอะไรนอกจากความเงียบที่เหนื่อยล้า คุณบอกว่าคุณไม่สะอาดเพราะตัวคุณเอง เธอพูดฉันเข้าใจ แต่ที่ฉันไม่เข้าใจคือทำไมตอนที่ฉันเริ่มเชื่อใจคุณไม่เชื่อใจฉันตอบ เขาก้าวเข้าใกล้เธอยกมือ ไม่ต้องฉันไม่ต้องการคำขอโทษฉันไม่โกรธ เพราะคุณคือลีแอมคาร์เตอร์ฉันแค่เศร้าที่คนที่ฉันเปิดใจให้เลือกซ่อนตัวหลังชื่อที่ไม่ใช่ของจริง เสียงเธอไม่ดังไม่สั่นคำพูดแต่ละคำวางลงอย่างนุ่มนวลเธอวางผ้ากันเปื้อนบนโต๊ะแล้วหันเดินจากไปประตูหลังปิดไร้เสียง แต่ลีโอรู้ว่ามันปิดอะไรที่ใหญ่กว่านั้นในตัวเธอ เขายืนอยู่นานครัวเล็กมืดลงเงาของเขาละลายลงผนังราวกับรอยหมึกไร้รูปทรงไร้ความแน่นอนผ้าขนหนูยังอยู่ในมือเย็นชื้น และสั่นตามนิ้วที่กุมมัน เขาไม่เริ่มหายไปเมื่อพาดหัวข่าวระเบิดเรื่องมากัสคู่หมั้นใหม่ของเวโรนิก้า ข้อหาฉ้อโกงหุ้นวงเงินเครดิต และกองทุนการลงทุนภายใต้การสอบสวนการล้มของมากัสไม่ใช่แค่เรื่องอื้อฉาวส่วนตัวมันคลายเครือข่ายความสัมพันธ์ที่สร้างขึ้นเพื่อปกปิดความโลภเท่านั้นในบรรดาชื่อที่หายไปจากงานสังคมอย่างเงียบๆชื่อหนึ่งปรากฏขึ้นใหม่ในสถานที่คุ้นเคยมากบนยอดตึกระฟ้าที่ส่องประกายที่หน้าต่างจากพื้นจรดเพดานเปิดมุมมองกว้างของเมืองที่ส่องแสงใต้แสงอาทิตย์อัสดง โดยไม่นัดหมายไม่เตือนล่วงหน้า แต่เวโรนิก้าเดินเข้าไปอย่างมั่นใจสงบ และสวยงามราวกับไม่เคยรู้จักความพ่ายแพ้ลีแอมกำลังดูรายงานเมื่อประตูเปิดเขาไม่ยกสายตา ผมไม่รับโดยไม่นัดหมาย แต่ฉันไม่ใช่แขกเวโรนิก้าตอบเสียงนุ่มราวลมหายใจ ฉันเคยเป็นคู่หมั้นคุณจำได้ไหม ลีแอมวางรายงานและมองเธอชั่วขณะในดวงตาเขามีบางอย่างวาบไม่ใช่ความโกรธไม่ใช่ความเสียใจแค่การจดจำพิสูจน์ฉันจำได้ว่าคุณเดินจากแท่นแต่งงานราวกับไม่เคยตั้งใจกลับมา เวโรนิก้าหัวเราะเบาๆแล้วนั่งตรงข้ามเขา โดยไม่ถามมากัสไม่ใช่คนที่ฉันคิดฉันถูกหลอกเธอพูดเรียบๆระวังตัวฉันทำผิดพลาดผู้ชายที่ฉันควรแต่งงานด้วยคือคุณ ลีแอมไม่สะทกสะท้านเขามองเธอนานก่อนรอยยิ้มเบาบางแตะริมฝีปาก คุณคิดว่าฉันเสียใจที่ไม่ได้แต่งกับคุณ ฉันไม่ได้มาขอโทษ ดีลีแอมพูดเสียงเย็นลง เพราะฉันไม่ได้ยืนรอที่แท่นแต่งงานอีกต่อไปคำพูดตกลงราวใบมีดตัดม่านนอสตันเจียบางๆระหว่างพวกเขาความเงียบห้อยค้างแต่เวโรนิก้าไม่ถอยเธอหยิบโทรศัพท์จากกระเป๋าวางบนโต๊ะหน้าจอสว่างขึ้นรูปภาพลีแอม และเอมิลี่ในร้านกาแฟดวงตาเขาจับจ้องเธอขณะเธอหัวเราะกับลูกค้ารูปถ่ายสมบูรณ์แบบราวภาพถ่ายงานแต่งงานเงียบๆเธอจับคุณจริงๆนะเสียงเวโรนิก้าไม่อ่อนโยนอีกใช่ แต่สื่อคงสนใจมากเธอโน้มตัวไปข้างหน้าดวงตาคมราวแก้ว ถ้าคุณไม่กลับมาหาฉันอย่างน้อยในที่สาธารณะเธอจะล้มไปกับคุณฉันมีรูปเรื่องราวและ connection พอที่จะทำให้เธอกลายเป็นสาวร้านกาแฟที่หลอกเศรษฐี เชื่อสิพวกเขาชอบเทพนิยายที่พลิกผัน มือลีแอมกำแน่นบนโต๊ะเส้นเลือดที่คอเต้นไม่ใช่จากความกลัวแต่จากความยับยั้งชั่งใจคุณเก่งเรื่องใช้สิ่งที่คุณมีเป็นอาวุธเสมอเขาพูดเสียงเย็นราวน้ำแข็งและคุณเก่งเรื่องสูญเสียคนที่เข้าใจสิ่งนั้น เวโรนิก้า ตอบโต้เขาลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างมองกระแสรถด้านล่าง เธอไม่ถูกทำลายด้วยพาดหัวเธอไม่ต้องการสื่อสังคมพิสูจน์ว่าเธอเป็นใคร แต่คุณต้องการเวโรนิก้าลุกขึ้น คำสุดท้ายตกลงราวคำสาปคิดให้ดีนะเมื่อฉันเริ่มฉันจะไม่หยุดประตูคลิกปิดหลังเธอครั้งนี้ โดยไม่จำเป็นลีแอมยืนนิ่งภาพสะท้อนของเขาประทับบนกระจกใสโดดเดี่ยวตรง และนิ่งสนิทราวพายุที่กำลังก่อตัวเลือกไม่เข้าข้างฝ่ายใด และครั้งนี้เขารู้ว่าเขาจะไม่ยอมให้ใครดึงเธอลงอีก3 วันหลังจากการสนทนาครั้งสุดท้ายในสำนักงานกระจกสูงเหนือเมืองลีแอมยังไม่ทิ้งห้องประชุมเขานั่งประชุมกับผู้ถือหุ้นลงนามเอกสารการเงินกองโต และจัดการคำร้องทางกฎหมายเพื่อแก้ไขผลกระทบจากเรื่องอื้อฉาวของมากัส แต่ในทุกการประชุมสายตาเขาเลื่อนไปที่หน้าต่างที่ไม่มีใครรอเขาอีกเอมิลี่ไม่กลับมาหลังคืนสุดท้ายในร้านเธอไม่ได้ทิ้งคำลาบันทึกหรืออะไรแค่หายไปราวกับไม่เคยอยู่ที่นั่นแล้วในบ่ายย่ำค่ำทันทีที่ฝนหยุดเอมิลี่กลับมาเธอไม่ได้วางแผนจะอยู่แค่อยากมารับของที่ลืมไว้บล็อกโน้ตสำหรับสั่งอาหารเสื้อโค้ทขนสัตว์เก่าและหนังสือเก่าที่ทิ้งไว้ในมุมครัวประตูเปิดพร้อมเสียงระฆังลมเบาๆแต่ไม่ใช่เสียงที่ทำให้เอมิลี่ชะงักเป็นผู้หญิงที่นั่งอยู่แล้วที่โต๊ะมุมไกลเวโรนิก้าในชุดสูทธุรกิจสีเบจเรียบหรูผมมวยเรียบร้อยไม่มีลิปสติกสดใสตามปกติ แต่ดวงตาคมราวใบมีดห่อหุ้มด้วยกำมะหยี่ข้างหน้าเธอ เป็นเอสเพรสโซเย็นนิ่งสนิท และเย็นชาเหมือนคนที่ชินกับการรอโดยไม่รีบร้อนเอมิลี่เดินเข้าไปกระเป๋าผ้าใบยังอยู่ในมือเธอไม่รีบร้อน คุณมาทันเวลา เวโรนิก้าพูดราวกับเป็นนัดหมาย ฉันไม่ได้นัดเอมิลี่ตอบ เสียงสงบแต่หนักแน่นเวโรนิก้าจิบเอสเพรสโซเย็น ฉันรู้แต่ฉันคิดว่าคุณจะกลับมาคนอย่างคุณไม่ทิ้งเรื่องค้างคา เอมิลี่เงียบเธอเดินไปหลังเคาน์เตอร์รวบรวมของใส่กระเป๋าอย่างเรียบร้อย เมื่อเธอจะไปเวโรนิก้าพูดอีกเสียงนุ่มนวลแต่เย็นเยือกเข้าถึงกระดูก ฉันต้องขอบคุณคุณเพราะคุณลีแอมถึงเข้าใจว่าของธรรมดาธรรมดาสามารถมีความหมายได้คุณเป็นประสบการณ์พอที่จะเตือนเขาว่า เขาหลงทางจากโลกที่เขาเป็นของจริงๆ เอมิลี่ชะงักหันมาสายตาหยุดที่เอสเพรสโซ่รอยเลอะค่อยๆแผ่บนจานขาว คุณมาที่นี่เพื่อขอบคุณ เธอถาม เสียงต่ำกว่ากระซิบเวโรนิก้ายิ้มไม่ใช่ยิ้มสุภาพแต่ยิ้มที่รู้ดีว่าจะก้าวไปไหน ไม่ฉันมาปิดบทนี้ เธอหยิบซองหนาจากกระเป๋าวางบนโต๊ะ นี่คือเครื่องหมายแห่งความขอบคุณ แล้ววางกองกระดาษข้างๆ และนี่คือข้อตกลงไม่เปิดเผยแค่เซ็นแล้วเรื่องคุณกับลีแอมจะหายไปไม่มีใครต้องรู้ว่ามีจุดพลิกผันนี้ เอมิลี่มองเอกสารแล้วมองเธอในดวงตาเธอ ไม่มีความโกรธแค่ความขมขื่นเงียบๆค้างคาราวพลบค่ำคุณคิดว่า เขาจะกลับไปหาคุณถ้าฉันไป เวโรนิกาเอนหลังกอดอก คุณคิดว่าคนอย่างเขาจะแต่งงานกับสาวร้านกาแฟได้ เขาคืออนาคตของจักรวรรดิคุณเป็นการฟื้นฟูไม่ใช่จุดหมายปลายทาง อากาศในร้านหนัก อึ้งราวหน้าต่างปิดหมดเอมิลี่ก้าวเข้าใกล้อย่างเงียบๆเธอหยิบซองไม่นับเงินวางคืนไม่แตะต้องแล้วหยิบกระดาษแผ่นพับจากกระเป๋าเขียนด้วยลายมือ แต่ละตัวอักษรเรียบง่าย แต่หนักแน่นราวกับเขียน โดยมือที่สั่นเธอวางมันบนโต๊ะอย่างนุ่มนวลราวกับดอกไม้ดอกสุดท้ายบนหลุมศพคุณพูดถูก เอมิลี่พูดเสียงไม่คมไม่สั่น ฉันไม่ใช่ส่วนของโลกคุณ แต่บางทีสักครั้งในชีวิตความรักไม่เกี่ยวกับว่าคุณมาจากไหน แล้วเธอเดินจากไปไม่หันมอง เวโรนิก้าไม่ได้เปิดจดหมายเธอนั่งอีกสักพักจิบเอสเพรสโซเย็นกลืนสุดท้าย และเมื่อลุกขึ้นไปในที่สุดร้านว่างเปล่ายกเว้นสองสิ่งที่ไม่แตะต้องบนโต๊ะคำที่ปิดผนึกจากสาวธรรมดาที่กล้าถือศักดิ์ศรีจนสุดทาง 3 วันหลังจากการพบกันในร้านสื่อสังคมมีรูปใหม่เวโรนิก้าแลงคาสเตอร์ส่องประกายงดงามกลับมาอย่างเป็นทางการในงานปิดสื่อยืนข้างมากัส เดเรนฮาร์ดนักลงทุนเทคโนโลยีชื่อดังผู้ชายที่เธอเคยทิ้งลีแอม เพื่อเขาในรูปเวโรนิก้าในชุดเดรสขาวรัดรูปสายตาเย่อหยิ่งมือวางเบาๆบนแขนมากัสราวกับพวกเขาไม่เคยแยกจากกันสื่อเรียกพวกเขาว่าคืนดีกัน ยืนยันต่อหน้ากล้อง เราไม่เคยแยกกันจริงๆมันแค่หยุดพักเพื่อเข้าใจกันดีขึ้น ไม่มีใครเอ่ยถึงเอมิลี่ แต่ในแวดวงการเงินทุกคนเข้าใจนี่คือคำประกาศเงียบๆเวโรนิก้าเลือกอำนาจอีกครั้งและมากัสกับจักรวรรดิการลงทุนที่ครอบคลุมเทคโนโลยี และอสังหาริมทรัพย์คือผู้ชายที่เธอต้องการหรือมากกว่านั้นคือคนสุดท้ายที่เธอยังเกาะติดได้ในบ่ายนั้นในหอคอยกระจกใจกลางย่านการเงินที่คนไม่ถามว่าสบายดี แต่ถามว่ากำไรเท่าไหร่เวโรนิก้า เดินเข้าสำนักงานมากัสท่าทางของเธอถูกฝึกฝนจากพันการเจรจา มากัสกำลังนั่งสวมสูทน้ำเงินเข้มสีหน้าไม่เผยไตหลังแว่นบาง แต่เวโรนิก้า ไม่ต้องการดวงตาเขาเธอต้องการลายเซ็น ฉันคุยกับทีมเพียรแล้ว เธอพูดวางแฟ้มบนโต๊ะ นี่คือข้อเสนอพันธมิตรระหว่างแลงคาสเตอร์โฮลดิ้งกับระบบนิเวศเรนฮาร์ดฉันนำหุ้นมา มากัสยกมือหยุดเธอ ฉันรู้ไม่ต้องซ้ำ เธอชะงักเล็กน้อยแล้วยิ้มงั้นเซ็นเลยสิ เขาพลิกหน้าสองสามหน้าพยักหน้า ดีแต่เซ็นนี่ก่อนเขายื่นกองกระดาษอีกกองข้อตกลงโอน 30%ของโครงการร่วมเวโรนิก้าไม่กระพริบตา เธอเชื่อว่าเธอกลับมาสู่สนามที่ถูกต้องที่เธอครองเสมอด้วยความสวยความฉลาด และความลับที่เธอยังเก็บไว้เมื่อเอกสารเซ็นเสร็จ เธอยกแก้วไวน์แดงจากถาดเงิน เชียร์เราคนที่สื่อกล้าตั้งคำถามมากัสยกแก้วแต่ไม่ชน เพียงจิบเงียบเงียบเวโรนิการีตาอะไรไม่ถูกใจ ไม่ดีใจที่ฉันกลับมา มาคัสวางแก้ว ฉันไม่เคยเป็นคนรอ เขากดปุ่มรีโมทหน้าจอด้านหลังสว่างวิดีโอ จากกล้องแอบถ่ายในห้องนี้เสียงเวโรนิก้า เต็มห้องการสนทนาโทรศัพท์ไม่กี่วันก่อนกับผู้ชายอีกคน ถ้าเขาไม่กลับมาหาฉันเธอจะถูกทำลายในสื่อ คลิปจบมากัสกอดอกมองเธอไม่ยิ้มอีก ฉันไม่แปลกใจที่คุณกลับมาแค่แปลกใจที่คุณยังคิดว่าควบคุมได้ทุกอย่าง เวโรนิก้ากำแก้วแน่น แต่ก่อนที่เธอจะตอบมากัสวางแฟ้มอีกใบบนโต๊ะคำสั่งศาลบัญชีคุณเพิ่งโอนหุ้นทั้งหมดในโครงการ และจากนี้บัญชีแลงคาสเตอร์ถูกชั่วคราว เนื่องจาก นรกอะไรที่คุณทำ เธอคำรามลุกพรวดมากัสยิ้มเย็นและแผ่วคุณคิดว่าซื้อฉัน ไม่ฉันคือผู้ขายขายความโลภและคุณจ่ายแพงเกินไปคำพูดเขาตกลงในความเงียบราวเข็มตกบนแก้วเวโรนิก้าถอยหลังผู้หญิงที่ถูกดึงจากยอด โดยไม่มีเชือกเกาะโทรศัพท์เธอสั่นข้อความจากผู้ช่วยนักลงทุนถอนตัวสื่อเรียกแถลงการความโอ้อวดที่เคยพาเธอจากงานกาล่าถึงห้องประชุมบอร์ดแตกสลายเป็นเสี่ยงเธอหันไปมากัส แต่ดวงตาเขาไม่ใช่สายตาของผู้ชายที่เคยรักหรืออย่างน้อยปกป้องอีก ตอนนี้คือสายตาของคนที่มั่นใจว่านี่คือจุดจบไม่มีใครในเรื่องนี้ ต้องยกมือไม่ลีแอมไม่เอมิลี่สิ่งที่ต้องทำคือความทะเยอทะยานของเวโรนิก้าเอง ลึกพอที่จะจมเธอด้วยมือเธอเอง ผ่านไป1 เดือนนับจากวันที่เวโรนิก้าออกจากสำนักงานมากัส ด้วยมือเปล่าพายุสื่อในที่สุดก็สงบ แต่ไม่ใช่ทุกอย่างกลับที่เดิมเอมิลี่ออกจากเมืองไม่มีใครรู้ไม่มีใครถามลีแอมรู้เรื่องนี้แค่จากใบเสร็จร้านหนังสือชายฝั่งชื่อเธอ เป็นผู้รับใหม่กับบันทึกสั้นในช่องคำสั่ง ผู้จัดการกะเช้าว่างหลัง เช้า เขาไม่ได้เขียนไม่ได้ส่งอีเมล ไม่ได้ไปเขาแค่ปิดกิจการบริษัทลดการติดต่อสาธารณะขายหุ้นบางส่วน เพื่อกลับมาในฐานะสมาชิกไม่บริหารแล้วในเช้าตรู่ฤดูใบไม้ร่วงที่แจ่มใสวันหนึ่งเขาออกเดินทาง ถนนสู่ร้านหนังสือชายฝั่งคดเคี้ยว และเงียบสงบไม่มีเสียงแตรดังไม่มีฝูงชนแค่เสียงคลื่นสม่ำเสมอ และกลิ่นเกลือจางๆในอากาศเมืองเล็กที่เรื่องใหญ่ๆไม่เล่าอีก และบาดแผลลึกไม่ต้องการซ้ำร้านหนังสือ ตั้งอยู่ปลายถนนหินตัวเล็กสีฟ้าซีดจางใกล้ทะเล และป้ายไม้เรียบง่ายว่าบทที่2เช้านี้เอมิลี่เปิดร้านตามปกติดวงอาทิตย์เพิ่งโผล่หลังคืนฝนเบาๆ และอากาศเย็นสดชื่นราวบามสำหรับผิวที่เหนื่อยล้า เธอจัดปกหนังสือแต่ละเล่มราวกับสะบัดความทรงจำเก่า จนเสียงระฆังลมเหนือประตูทำให้ยกสายตาและชะงักนั่นคือลีแอม ไม่มีสูทไม่มีนาฬิกาแพงไม่มีบอดี้การ์ดหรือรถหรูรอข้างนอกแค่ผู้ชายในเสื้อแจ็คเก็ตผ้าใบเก่า และกางเกงยีนซีดถือช่อดอกไม้ป่าเดซี่ราคาถูกที่เอมิลี่เคยบอกว่า ดอกไม้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่ฉันรู้จัก เขายืนอยู่นั่นไม่เข้าไปไม่ยิ้มแค่มองเธอ โดยปราศจากความเย่อหยิ่งที่เคยติดตัวแค่ด้วยความอ่อนน้อมเธอเงียบเขาก้าวเข้าไปวางช่อบนเคาน์เตอร์จากกระเป๋าหยิบแก้วกระดาษกาแฟตัวเดียวกับในร้านเก่า และวางข้างๆกาแฟแบบที่คุณชอบเขาพูดเสียงดังกว่าลมทะเลเล็กน้อย ไม่เข้มเกินไปกับเปลือกส้มแห้งชิ้นเล็ก ฉันจำได้เอมิลี่เงียบหายใจเข้าสายตาเขาไม่ละจากเธอ ฉันหยุดเชื่อในผู้หญิงไม่ได้คุณยื่นถ้วยกาแฟร้อนให้ฉัน โดยไม่ถามไม่คาดหวังฉันมาที่นี่ไม่ขอโทษฉันแค่อยากมีโอกาสเชื่อในความรักอีกครั้งผ่านดวงตาคุณ ไม่มีดนตรีไม่มีแสงดราม่าไม่มีการรวมตัวน้ำตาไหลแค่คนคนหนึ่งต่อหน้าอีกคนระหว่างชั้นหนังสือ และกลิ่นกาแฟเบาๆราววันแรกก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นใครเอมิลี่หยิบสมุดเก่าจากลิ้นชักปก และหน้ากระดาษเหลืองเธอวางบนเคาน์เตอร์ดันไปให้เขียนไว้ปล่อยความเชื่อใจคืนสิ่งที่ไม่เคยสูญหาย ลีแอมหยิบสมุด ถืออย่างทนุถนอมไม่ต้องมีคำพูดอีกพวกเขามองกันนาน โดยไม่ยิ้มไม่มีน้ำตาแค่สายตาหนึ่งพบอีกสายราวกับความโกลาหลผ่านไปบาดแผลกลายเป็นรอยแผลเป็น และตอนนี้เหลือแค่คำถามที่ไม่ได้พูด เราสามารถลองอีกครั้งเพื่อความรู้สึกที่เคยดูจริงแท้ไหมไม่มีใครพูดออกเสียง แต่โลกดูเหมือนหยุดพอให้พวกเขาเข้าใจบางครั้งถ้วยกาแฟร้อนคือทั้งหมดที่ต้องการเพื่อเริ่มบทใหม่ ผ่านไป1 สัปดาห์นับจากเช้าตรู่ฤดูใบไม้ร่วงนั้นแม้เมืองชายฝั่งยังเงียบสงบ แต่เมืองใหญ่ก้องกังวานอีกครั้งไม่ใช่เพราะลีแอมคาร์เตอร์กลับไปประชุมบอร์ดไม่ใช่ เพราะเรื่องอื้อฉาวของเวโรนิก้าหายไปราวประกาศสุดท้าย แต่เพราะการประกาศรายการทอล์กโชว์ยอดนิยมของประเทศ เมื่อความใจดีพบหัวใจที่ถูกต้อง ตอนพิเศษกับแขกรับเชิญลีแอมคาร์เตอร์อดีตเด็กทองคำการเงินคู่หมั้นที่ถูกทิ้งที่แท่นแต่งงานคนที่หายไปไร้ร่องรอย และต่อมาถูกพบล้างแก้วในร้านกาแฟเวทีเรียบง่ายสองเก้าอี้หันหน้าเข้าหากันบนพื้นมืดสลัวกับพื้นหลัง เลดนุ่มนวลที่ส่องคำว่าความใจดีไม่เลือกที่เกิด ลีแอมมาตรงเวลาไม่มีสูทไม่มีเนคไทไม่มีท่าทีเย็นชาของซีอีโอที่เคยกำหนดชื่อเขาแค่ผู้ชายในเสื้อเทาอ่อนกางเกงขากี และรองเท้าหนังเก่าดูเหมือนคนที่กลับจากเดินทางไร้แผนที่พิธีกรหญิงสาวที่ดังเรื่องคำถามทำแขกน้ำตาไหลเริ่มด้วยยิ้มนุ่มนวลขอบคุณที่มาลีแอม เราจริงๆไม่คิดว่าคุณจะยอมลีแอมพยักหน้าไม่แสดงอารมณ์เขาอยู่ที่นั่นไม่ใช่เพื่อเอฟเฟกต์แต่เพราะเขาต้องพูดอะไรบางอย่างไม่ว่า เธอจะดูหรือไม่คำถามแรกมาเร็ว คุณเคยเป็นศูนย์กลางความบ้าคลั่งสื่อ แล้วหายไปตอนนี้กลับมาในรูปแบบที่ไม่มีใครคาดทุกคนอยากรู้ทำไมคุณซ่อนตัวตนตั้งแต่แรก มันเป็นการทดสอบเหรอ ลีแอมนั่งตรงสายตายึดกล้องไม่หลบไม่แก้ตัวราวปีก่อนก่อน ผมไม่ได้ทดสอบใคร เขาพูดช้าๆชัดเจน ผมพยายามซ่อนจากตัวเอง ความเงียบปกคลุมสตูดิโอ ผมไม่ต้องการให้ใครพิสูจน์ว่า จะรักผมตอนจนผมแค่อยากเป็นคนที่ไม่ถูกวัดด้วยตำแหน่งหรือบัญชีธนาคาร คำถามถัดมานุ่มนวลกว่า แล้วผู้หญิงคนนั้นที่ทำให้คุณอยู่ร้านกาแฟนั้นเธอคือใครในเส้นทางนี้ ลีแอมยิ้มเล็กน้อยอย่างเป็นธรรมชาติ เธอไม่ได้ช่วยผมเธอแค่วางถ้วยกาแฟ โดยไม่ถามผ่านสิ่งนั้นผมถึงเข้าใจว่ายังมีคนเชื่อในความใจดี ไม่ใช่เพราะชื่อที่ผมแบกแต่เพราะผมแสดงตัวอย่างไร แล้วคำถามที่ทุกคนรอคุณสองคนยังอยู่ด้วยกันไหม ลีแอมหยุดสายตาเลื่อนไม่ใช่ไปกล้องแต่ทะลุผ่านราวกับมองข้ามขอบเขตไปยังสถานที่ที่เขาเท่านั้นเห็น ผมจะไม่ตอบเรื่องปัจจุบัน เขาพูดเสียงต่ำลง ผมแค่รู้ว่าทุกเช้าผมตื่นเร็วกว่า เพื่อชงกาแฟถ้วยหนึ่ง และหวังเห็นรอยยิ้มนั้นที่ประตู พิธีกรไม่กดดัน เธอเข้าใจว่าบางเรื่องสมควรหยุดที่ขอบประตู เปิดเล็กน้อยรายการดำเนินต่อด้วยคำถามสองสามเรื่องการเงิน และคุณค่าของการหายตัวในเวลาที่เหมาะสม แต่ผู้ชมไม่สนใจตัวเลขอีกพวกเขายึดติดกับวลีไม่แน่นอนความโหยหาเงียบๆต่อความรักที่ไม่ต้องการนิยามขณะรายการออกอากาศสดสื่อสังคมระเบิดทีมเอมิลี่ เธอไม่กลับเพราะรู้คุณค่าตัวเอง และเขาต้องการเวลาเพื่อสมควรกับเธอ เรื่องสวยเพราะไม่มีตอนจบแบบเทพนิยายแค่คนจริงความรู้สึกจริงทีมสงสัย ดูสิว่าเขาจะวางถ้วยนั้นให้สาวส่งของไหมนี่ซินเดอเรลล่าวัย40แค่ครั้งนี้ เจ้าชายล้างจาน ตอนจบรายการเมื่อกล้องถอยออกพิธีกรถามคำถามสุดท้ายนุ่มราวลมทะเล ถ้าเธอไม่กลับคุณจะทำยังไง ลีแอมยิ้ม ยิ้มเหนื่อยแต่หนักแน่นจากใต้เก้าอี้เขาหยิบแก้วกระดาษกาแฟเก่าขอบเทาตัวที่เอมิลี่เคยเสิร์ฟ ผมยังจะชงถ้วยนี้ทุกเช้าบางครั้งศรัทธาคือทั้งหมดที่เหลือแม้คนนั้นจะไม่กลับบ้านอีก กล้องถอยช้าๆ แต่ก่อนที่แสงเวทีดับเธอจับมุมที่นั่งผู้ชมได้ที่นั่นถ้วยกาแฟกระดาษตัวเดียวกันยืนเงียบๆไม่มีใครรู้ใครวางไม่มีใครยืนยัน แต่ผู้ชมรู้ หรือแค่อยากเชื่อว่าเธอมาว่าเอมิลี่ยังดูยังเลือกอยู่นอกนั้น เพราะบางครั้งความรักไม่ต้องเดินเคียงข้างแค่รู้ว่ามีใครยังไม่ปล่อยความหวัง ขอบคุณที่อยู่กับเรื่องนี้จนถึงช่วงเวลาสุดท้ายถ้าคุณเคยวางถ้วยกาแฟให้ใคร โดยไม่คาดหวังอะไรตอบแทนยินดีด้วยคุณคือส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกนี้ยังดูอุ่นไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตคุณถูกกำหนดให้อยู่แต่บางคนแค่ผ่านไปเงียบๆอาจเปลี่ยนคุณตลอดกาลถ้าเรื่องนี้ แตะต้องอะไรในใจคุณโปรดกดไลค์ เพื่อให้เรารู้ว่ามันพบทางถึงคุณ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องถัดไปที่เรายังเชื่อว่าความใจดีสามารถเบ่งบานจากสถานที่เรียบง่าย และเงียบสงบที่สุด